อ้าวมาถึงเกมแรกของเราเลยนะครับ ก็คือ The Sims เองนะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบเล่นมากเลยครับ แล้วก็ผมเชื่อเลยว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยจะต้องเคยเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนครับ แล้ว กราฟิกเนี่ยผมว่าถึงมันจะไม่ได้สวยอะไรมาก แต่ว่า คือมันเป็นยุคเริ่มต้นๆเลยนะครับของ The Sims ผมว่าเกมนี้รับรองว่าใครๆหลาย ๆ คน ชอบอย่างแน่นอนครับ มาถึงกับเกมต่อไปครับสำหรับเกมนี้เนี่ยมันมีหลายซีรีส์มากเลยนะครับสำหรับ Metal Slug ครับคือเกมนี้เนี่ยออกมาหลายภาคมาก แล้วก็สนุกมากครับ เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยจะต้อง เดินไปเรื่อยแล้วก็ยิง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 ครับยิงไปเรื่อยครับจนไปจนถึงบอสเนี่ยและที่สำคัญถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ย มันมากครับ แล้วผมจำได้ว่ามันมีอยู่ภาคหนึ่งนี้ถ้าโดนซอมบี้กัดนี้ กลายเป็นเราจะกลายเป็นซอมบี้นะครับ แล้วก็มีปล่อยท่าอ้วกเลยครับสุดยอดมากเลยครับ มาถึงสำหรับเกมต่อไปครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมว่ามันเก่ามากครับสำหรับคุเนโอคุงครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรหลายแบบนะครับ เพราะว่า มันมีทั้งเตะบอลวอลเลย์บอลนะครับ โดยเฉพาะเตะบอลเนี่ยผมชอบมากเลยครับเพราะว่าทำให้ตายนี่เกรียนมากเลยครับ แล้วที่สำคัญคือหน้ามันฮามากเลยครับ สำหรับเกมต่อมานี่ผมว่าไม่ต้องพูดนี่ใครๆก็รู้จักแน่นอนครับสำหรับเกมนี้มาริโอครับแล้วก็มาริโอเนี่ยมันออกมา หลายแบบนะครับ คือมี Mario Kart Mario โอลิมปิกใช่ไหมผมจำชื่อจำชื่อไม่ได้นะ ซึ่ง เออมันลงอยู่ในเครื่องคอนโซลของน่าจะเป็นเครื่อง Wii นะครับถ้าผมจำได้ อ่าเกมต่อมาครับสำหรับเกมนี้ก็คือชื่อ Bomberman นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องหรือเปล่านะ ซึ่งที่ตอนที่ผมเคยเล่นเนี่ยกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น้องเนี่ย เออผมเล่นเป็นพวก multiplayer ครับ คือที่เรามีจอยมากเท่าไหร่เนี่ยต่อกันได้ครับ สูงสุดน่าจะสี่คนนะครับแล้วก็มาแข่งกันวางระเบิดกัน แล้วก็ใครโดนระเบิดก่อนก็ตาย ซึ่งในด่านเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า item นะครับ ให้เราเก็บแล้วก็จะได้ สิทธิพิเศษมา แล้วมันมีอะไรสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ คือเปิดไข่มานี่เป็นสัตว์เลี้ยงนี้การระเบิดผมจำไม่ได้น่าจะการระเบิดได้ถึงสองทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Bomberman สำหรับเกมต่อไปครับก็คือ Super Sonic ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเก่ามากๆครับ แล้วก็มีออกมาเป็นการ์ตูนด้วยนะ เออ แล้วไอ้เจ้าตัว Sonic เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะวิ่งธรรมดาแล้วก็หมุนตัวไปด้วย เก็บเหรียญไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเก็บเหรียญเยอะๆนี่ มันจะเป็นร่างทองใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่รู้ว่าต้องเก็บเหรียญครบเท่าไหร่นะ เออ แล้วก็ ผมก็ไม่รู้อะไรมากกว่านี้แล้วครับสำหรับเกมนี้ครับ Sonic แล้วก็มาถึงสามเกมสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็สามเกมสุดท้ายนี่เกมนี้นี่ผมบอกเลยว่า รู้จักกันดีแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ครับ เกม Drift Auto นะครับ หรือว่า จี ที เอ ครับ ซึ่งมันเก่าเหมือนกันนะครับ ซึ่งภาคแรกที่ผมเล่นนี่น่าจะเป็น Vice City นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเกมนี้ ภาคแรกมันคือ Vice City หรือเปล่า แต่ว่าภาคนี้เนี่ยตัวเอกนี่ว่ายน้ำไม่ได้นะ เออ แล้วก็เกมนี้มันมันเป็นแนว Open World นะครับ มันให้อิสระกับเราครับ คือเราจะทำอะไรก็ได้นะ ที่ว่าผิดมนุษยธรรมอะไรเนี่ยทำได้หมดเลย แล้วก็ภาคต่อมาที่ผมเล่นนี่ก็น่าจะเป็น San Andreas นะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ย เออจะเรียกว่า กราฟิกก็ ไม่แตกต่างจาก Vice City เท่าไหร่ครับ แต่ว่าตัวเอกเนี่ยว่ายน้ำได้แล้วนะ แล้วก็มันมีเกาะใหม่ด้วยนะ ผมเรียกว่ามันเกาะใหม่นะ แต่จริงๆไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ซึ่งถ้าเรา ว่ายน้ำไปมั่วๆเนี่ยไปขึ้นเนี่ยสี่ดาวนะครับสี่หรือห้าดาวไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ซึ่งถ้าไม่ระวังนี้ตายลูกเดียวครับ เกมสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ ถ้าเปรียบเสมือน Stardew Valley ในยุคนี้นะครับ เป็นเหมือนลูก ผมว่า ในยุคของแม่เนี่ยก็ต้องยกให้เกมนี้นะครับ Harvest Moon ครับ เป็นเกมแนวปลูกผักนะครับ ใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นภาคผู้ชาย แล้วก็ภาคผู้หญิงนะครับ ซึ่งลงให้กับ พี เอส วัน ด้วยนะอ่าซึ่งภาคผู้หญิงเนี่ย คือถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆ จนจบเนี่ยจนเอ้ย ต้องเรียกว่าถึงแต่งงานเนี่ย ตัวเกมก็จะจบเลย แต่แนะนำให้เล่นภาคผู้ชายนะครับ ซึ่งถ้าเราเนี่ยแต่งงานแล้วก็ยังมีลูกด้วยนะเออ แล้วก็เล่นต่อไปได้เรื่อยๆครับ ซึ่งผมไม่เคยเล่นจนลูกโตนะ ก็ไม่แน่ใจว่าลูกเนี่ย มันจะช่วยเราทำสวนได้หรือเปล่าครับ ก็เป็น สิบ เกมในวัยเด็กนะครับ ซึ่ง เอ่อ สิบ เกมเนี่ยผมแค่ยกมาคร่าวๆเท่านั้น จริงๆมันมีเกมอีกเยอะเลยครับ ที่ว่าจะยกมาแต่ก็ นึกไม่ออกเหมือนกัน มันมีเยอะมากเลยครับ แล้วก็ เกมของคุณล่ะครับ มีเกมอะไรบ้างครับในวัยเด็ก คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบเนี่ยฝากกด Like แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปเนี่ยไม่แน่ว่าผมอาจจะมาจัดอันดับหรือรีวิวเกมด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ถ้าผมพูดติดๆอะไรไปเนี่ย หรือพูด ผิดพลาด แล้วก็ เออคือต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับ ครับสำหรับวัน สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ